มาชมผักสวนครัวของเรากันค่ะ ปีนี้ปลูกไม่เยอะนะคะ มีผักชีต้นหอม แวบๆนั่นก็คือ ผักบุ้งจีน อันนี้คะน้า คะน้ากำลังงาม กับผักโขม ผักขมนา ผักขม ผักหม ผักขม งามแข่งกันกับคะน้าเลย แวบๆนั่นคือต้นผักหวานของเรา จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดแวบๆอันนี้คือสลัด สลัดอิตาลีนะคะ เราเพิ่งเอามาย้ายลงแปลงได้ ก็เลยต้องคลุมผ้าไว้สักหน่อยเพราะว่าแดดแรงมาก ส่วนผักชีฝรั่งตรงนี้คือปลูกครั้งเดียวแล้วก็เกิดขึ้นเองตลอดนะคะ ใบใหญ่มาก เราปลูกครั้งแรกครั้งเดียวตั้งนานละ อันนี้ที่เหลือคือขึ้นเองทั้งนั้น ปนๆไปกับหญ้า ก็ผักชีลาว เป็นผักสามัญประจำบ้านเราซะละ เพราะชอบกินแกงอ่อม นี่เป็นสวนพริกค่ะ สวนพริก อันนี้ปลูกพอได้กิน พอได้เก็บกิน โอ้ มะเขือ ต้นใหญ่มาก มีอยู่ต้นเดียว มีอยู่ต้นเดียวที่รอดจากปีที่แล้วนะคะ มะเขือ ลูกอยู่ไหนเนี่ย มีแต่ใบ อ๋อ มีลูกอยู่นะคะ นี่ไงลูกมะเขือ มีแมงเจาะด้วย เจาะทุกลูก อันนี้ก็พริกของเรา อ๋อ มีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ คือมะละกอต้นนี้ค่ะ ลูกงามมาก ต้นสูงมากด้วยนะคะ แต่ก็มีลูกไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ้าว วันนี้พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ พอหอมปากหอมคอนิดหน่อย เดี๋ยวรอสลัดอิตาลีเราโตแล้วก็งามกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพามาชมอีกที